โอ้ยสวัสดีเพื่อนๆเลยไม่ใช่เรื่องง่ายวันนี้ <laughs> สอบแล้ว สอบ Testi kieli, joo, testi kieli. Ei helppoa, on vaikea paljon, joo. Kuuntelen ja vastata. โอ้ยเพื่อนๆเลยดู คนมาสอบเยอะแยะเลย ไม่ใช่น้อยๆนั่นน่ะ ออกจากห้องไปนู่น <laughs> ยายแมวนักเรียนเถ่าอยู่คนเดียว <laughs> ตาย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  ชีวิตไม่ง่ายนะเพื่อนๆดู วันนี้สอบ ฟังแล้วก็สอบแล้วก็ตอบ A B C D เลือก ครึ่งชั่วโมง แล้วก็สอบไอ้ข้อเขียนอีก1 ชั่วโมง <laughs> อัตนัย 1 ชั่วโมง choice ครึ่งชั่วโมง โอ้ ทำได้ทำได้ยายแมวทำได้ <laughs> ได้ทำยายแมวได้ทำ ยายแมวได้ทำแต่ไม่รู้ว่ายายแมวผ่านหรือเปล่านะยายแมวได้ทำและทำได้ <laughs> ชีวิตนักเรียนทุน <laughs> มันต้องสอบนะเพื่อนๆต้องสอบ วันนี้ยายแมวมา kielitesti ทดสอบ ภาษาค่ะ ทดสอบภาษากับ ที่ เอสเซลดูมิเกลินเอสเซลดู <laughs> โอ้ยชีวิตชีวิตชีวิตนักเรียนทุน ชีวิตนักเรียนทุนแกเอ้ย สอบได้สอบและได้ทำ <laughs> มีความสุข ยายแมวมีความสุข เรียบร้อยแล้วยายแมวเรียบร้อยแล้วค่ะ สอบแล้วเรียบร้อยวันที่ 21คุณครูนัดมาอีกรอบหนึ่งเอ้ย คุณครูนัดมาวันที่ 21ค่ะเพื่อนๆดีใจ เก่งมากยายแมวเก่งมากทำได้และได้ทำ <laughs> ยายแมวทำได้และได้ทำค่ะเพื่อนๆ เอาถั่วเนาะ60แล้วไหม <laughs> 60แล้วยายแมวทำได้และได้ทำเล่าสู่เพื่อนฟัง ใช่ มีความสุขมาก <laughs> นู่นโบสถ์ของเรา นี่เดินกลับขึ้นรถแล้วก็ อวดเพื่อนๆอวดเพื่อนๆว่า อากาศดีค่ะ วันนี้อากาศดี ให้เพื่อนดู ให้เพื่อนดูนู่น เอ้ายายแมวทำอะไร บ้าแล้ว <laughs> ให้เพื่อนดูนู่นโบสถ์อยู่ฝั่งนู้น ภูมิใจมากค่ะ ภูมิใจมาก ภูมิใจกับโรงเรียนของเราเนาะ Joo. Kyllä hyvä tänään on kaikki valmis.